เป็นเพราะผึ้งโพรงแน่เลย มาผสมเกสรข้ามสายพันธุ์ แต่ไม่เป็นไรรสชาติเหมือนเดิม เดี๋ยวแม่ไปดูสิลูกสาวไปเที่ยวไหนออกมาตั้งแต่เช้าไม่กลับมาเลย มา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 อย่ามัวเล่น เดี๋ยวจะพาไปขี่ม้า เอาม้ามาไว้ให้ตัวหนึ่งมาตามมาเร็ว โอ้โหลูกลูกนี่สวยมากเลย น่าสนใจจริงๆ
โอ้ยนี่ตัวโกงแน่เลยต้องไปบอกลุง ครับพี่ครับพี่ไปดูพี่สาวผมหน่อย
มาเดินรอผู้สาวนัดผู้สาวตั้งแต่เช้ายังไม่มา เดี๋ยวขับรถไปดูก่อนนะ มาถึงหรือยัง รอนานมากเลย ไม่รู้ทำอะไรอยู่ แต่งตัวอยู่หรือไง หรือเตรียมเงินเยอะๆมาให้ยืม นั่นมาแล้วเดินทอดน่องมาซะด้วย โชว์สวยมาขึ้นรถ เดี๋ยวจะพาไปบ้านแม่ วันนี้จะให้แม่ทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้กินนะ สูตรเด็ดเลย คือต้องอาหารอีสานซกเล็กเคยกินซกเล็กหรือเปล่า เมนูสุดยอดเลยข้าวเหนียวนะจ้ำจ้ำจ้ำโอ้รสเด็ดจัดจ้านมากเลย เดี๋ยวลองแล้ว เดี๋ยวจะติดใจ เดี๋ยวจะต้องเตรียมการให้มันสำเร็จ ต้องพาลูกน้องไปด้วยหลายๆคน <laughs> แต่รวมพลสำเร็จแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปรวมพลลูกน้องอีกพวกสัตว์ทั้งหลาย มามามาตามมาเร็ว เดี๋ยวจะพาไปบุกบ้านลุงวันนี้ไอ้ไม่ต้องรีบมากรอเพื่อนด้วย ใจเย็นๆใจเย็นๆเงียบซะหน่อยเอาบอกไม่เชื่อเลยพวกนี้ เดี๋ยวจับเตะตูดให้หมดเลย แม่ไม่รอกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใครหลงนี้ไม่เรียกกลับคืนมาเลย ปล่อยให้ไปอยู่ตัวเดียวเลย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวบอกพ่อเอง เดี๋ยวอยากกินจริงๆเหรือแค่ซกเล็กนะ เดี๋ยวไม่พ่อก็แม่นั่นแหละเป็นคนทำให้กิน เดี๋ยวถึงบ้านก่อน เดี๋ยวจะบอกว่าจะต้องแต่งงานกันด้วย ไอ้ป้อมเป็นยังไง
โอ้ยผมไปบอกป้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวป้าก็มา จะต้องไปบอกพวกนั้นนะ
โอ้ยลุงเป็นยังไงนะ ไปด้วยผมจะไปด้วยผมอยู่ตัวเดียวผมก็ไม่อยู่สิผมกลัว เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไป เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่ม้าไปเดี๋ยวไปชวนน้องอีกคน
ยูฮู
กลับบ้านด้วยดีกว่า เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ขี่นานมาแม่แต่งตัวสวยเลยนะแม่บ้านเราวันนี้ เดี๋ยวเราต้องแวะไปสวนต้นไม้ซื้อต้นไม้ไปฝากเขาด้วยแล้วกัน
เอ้ยลุงไปไหนเนี่ยจะไปหรือเปล่าเนี่ย
เห็นน้องสาวเธอเนี่ยไปเดินเล่นอยู่ทุ่งเดี๋ยวให้ขี่ม้าตามไปแล้วกัน
ไอ้เอามานะไปช่วยเมียดูร้านซะหน่อยไอ้ดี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 
มากรีบกินรีบกลับ ร้านประจำก็ทำอร่อยดี สวัสดีครับเฒ่าแก่ครับวันนี้มาโอ้โหขอบคุณมากเลยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้สั่งอะไรดีครับผม
อ๋อปกติเลยซกเล็กแล้วกันแล้วก็พวกส้มตำแล้วก็แจ่วฮ้อน
ได้เลยครับวันนี้เฒ่าแก่จะนั่งข้างนอกหรือข้างในดี เดี๋ยวผมพาเดินไปดูรอบๆร้านก่อนแล้วกัน มาเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับด้านนอกมาแม่ครัวมาพอดีเลยครับแม่ครัวสาวสวยนี่นะครับนี่สุดยอดผงชูรสหมดถุงแล้วครับมามาเลยมาเลยครับผมนี่ด้านนอกบรรยากาศสุดยอดเลยครับปลอดโปร่งมากครับผมเหมาะสำหรับ ที่จะนั่งชมวิวไปด้วย กินอาหารไปด้วยนะครับเอาว่าเถ้าแก่เอานี่ไปเป๊กหนึ่งก่อน แล้วผมต่ออีกสักเป๊กคนละเป๊กสองเป๊กสามเป๊กสี่เป๊กก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับผมบรรยากาศสุดยอดมากเลยครับผมช่วงนี้อากาศเย็นลงนะครับก็แจ่วร้อนพอได้
อร่อยเหมือนเดิมเสร็จแล้วอย่าลืมไปทำงานสวนนะ
ครับผม
เดี๋ยวทุกคนช่วยๆกันทำงานนะ ตรงนี้เป็นงานของเรา จัดเก็บให้เรียบร้อย ปลูกนะ และดูแล จัดเก็บจัดแต่งตามฤดูกาลขุดล้อมและก็นำส่งลูกค้า
เอ้ยสมทรงลูกน้องรู้สึกนิสัยจะไม่ดีนะบอกมันด้วยนะนะจะโดนเตะตูดนะ
ครับผมเดี๋ยวผมจัดการมันเองครับไอ้นี้ไม่เท่าไหร่หรอก
ลูกชายมาจากกรุงเทพเดี๋ยวพาแฟนมาด้วยจะมีงานแต่งเดี๋ยวจะสั่งเมนูพิเศษนะอาหารอีสานลาบซกเล็กแจ่วฮ้อนส้มตำเต็มที่เลย พวกญาติๆนี่จะมากันหมดเลยเยอะมากเหมาทางร้านสามวันนี่ไม่รู้จะมาคบกันหรือเปล่าเนี่ย ผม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 เข้าใจผิดผมขอโทษด้วยผมขอโทษด้วย
เออนั่นล่ะมึงอย่าไปวุ่นวายกับเขาให้มันมาก
ครับผมเดี๋ยวผมก็จะให้น้องๆพวกน้องๆที่เรียกมานะครับผมเดี๋ยวไปช่วยงานแต่งของลูกพี่แล้วกันผมต้องขอโทษจริงๆเลยขอโทษจริงๆครับผม บอกไว้แล้วใช่ไหมเตรียมอาหารได้เลยได้อย่างนั้น
เลิกทำตัวแย่ๆนะแล้วก็กินยาเยอะๆนะเข้าใจหรือเปล่าอย่าให้บอกบ่อย
ครับครับครับ
ไปดูลูกค้าในร้านนะแล้วก็เตรียมงานให้ลุงด้วย
ครับผม คนเยอะมากเลยนะครับเถ้าแก่วันนี้เป็นงานใหญ่มากเลย ทำตัวดีๆนะ
มามามาช่วยกันนี่มาเตรียมสูตรเตรียมสูตรอย่าลืมใส่ดีนะเอาขมๆซะหน่อยนี่ซกเล็กสูตรนี้นี่สุดยอดเลยกินแล้วจะติดใจ
เอาเอานี่นี่นี่จัดการเลยนี่แซ่บมากๆมาเครื่องดื่ มาอย่าดองอย่าดองเอามาสองขวดสองขวดโอ้ยโอ้ยวางดีๆวางดี
ทุกคนทานข้าวกันก่อนละกันเดี๋ยวจะไปแต่งตัว นี้คุณสวยมากเลยที่รัก ดอกไม้ทำไมเอามาน้อยจังเลยทำไมไม่หอบมาสักสิบช่อ จะได้หอมมากมากมามาขอหอมแก้มสักทีสิ มาเร็วเร็วเร็วหอมแก้มสักทีสักทีไม่ต้องอายไม่ต้องอาย มามาหอมทีนึงไหนมาหอมแก้มสักทีจุ๊บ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  โอ้ยนั่นโดนตาเอามาโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ภูมิใจมากเลยกับงานแต่งวันนี้ ขอบคุณที่มีเธอ